เดี๋ยวเรามามาสัมภาษณ์แม่ใหญ่น้อยกันว่าเล้านะคะ ที่นางบีอ่ารีโนเวทนะคะ ตกแต่งใหม่จังซี่นะคะ แล้วทำไมถึงไม่ให้นอนจังซี่นะคะ มานั่งสิสัมภาษณ์นี่ไหมเร็วๆจ้างเร็วๆสองร้อยสองร้อยสองร้อยเออ จ้างสัมภาษณ์นะคะมูเจ้าขาดาราท่านนี้ไม่ใช่ว่าจะได้สัมภาษณ์ง่ายๆนะคะลีลาค่ะลีลาแห้งเล่นโตอุ้ยเนาะคันว่าเท่านะกูต่อยแล้วนี่
เหมือนกันเองมามีลีลามากด้วยเหมือนกัน
เบิ้งเป็นอย่างคำว่าย้อนกู
เอ้าเรื่องจริงไหมนะอังครับ
เอามาเชิญนั่งเชิญนั่ง
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะ
อ่า
เดี๋ยว
สิไปใส
หากระเป๋ามาก้นเสือผ้าเช็ดปาก
โอเค
เออ
เดี๋ยวเร็วเด้อเดี๋ยวค่าจ้างหายนะต้นหอมงามมากงามอีหลีค่ะมือเจ้าขาเนี่ยต้นหอมคือแบบว่าสวยสวยจริงนะคะมือเจ้าเนาะแล้วก็จะเอาไว้คั้นส้มผักด้วย
เหงื่อออกเยอะมาก
ทุกคนอ่าเมื่อเช้านี้นะคะ ที่นางบีที่ออสตินถามว่าออสตินอยากสิไปนอนอยู่เล่าที่นางบีรีโนเวทและทำเป็นห้องแบบอย่างสวยจังซี่นะคะแต่นางบีเองก็บอกลูกไปแล้วนะคะว่าคุณยายไม่ให้ไปนอน คุณตาบอกให้ไปนอน แต่เมื่อเช้านี้คุณตาเปลี่ยนคำพูดว่า
ตอนตอนแรกคุณตาบอกเออไปนอนเลยไปนอนเลย
อ๋อโอเคอ่ะบัดนี้
เข้าใจ
เออเออ
ว่าแต่บ่แม่นเล่าว่าแต่ออฟฟิศ
โอ้โอเคบัดนี้อ่ะบัดนี้ให้หนูสัมภาษณ์ทุกคนได้ยินที่ยายน้อยพูดไหมคะได้ยินเสียงไหมคะได้ยินบอไม่ได้ยินเสียงแม่อ๋อโอเคบ่ได้ยินโอเคเดี๋ยวหนูเอาไม้ให้
เราหูหนวกเราหูหนวก
เขาว่าได้หูหนวกมันต้องใส่ไหมไปหาว่าเขาเขามาตีแขวให้แห้งแต่เถ่าอยู่นี่เขาเป้าเอาก็ล่มแล้ว <laughs> ทุกคนมาค่ะนางบีขอนะคะมุเจ้าขานางบีขอแบบว่าสองแสนใจเนี่ยค่ะเด้อนะคะมาโอเคนางบีเมื่อเช้านี้นะคะออสว่าออสอยากจะไปนอนตรงที่นางบีทำเล้าไว้ซึ่งมันเป็นเล้าที่อ่าเล้าเก่ายุ้งยุ้งข้าวเก่านะคะมือเจ้าขาเป็นยุ้งเขาเก่าแล้วคนโบราณเขาถือนะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเล้าเนี่ยห้ามไปนอนโดยเด็ดขาดนะคะเขาถือด้วยนางบีตอนแรกนะคะก็ว่าเออเฮ็ดไปแบบหมองนอนจังซี่ผู้ใดแบบอยากไปนอนนี่อย่างจังซี่ก็ได้จังซี่นะคะมือเจ้าขาลูกมาจังซี่อ่ะแต่ทีเนี้ยพ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าห้ามไปนอนโดยเด็ดขาดเขาถือจังซี่นะคะคนโบราณเขาถือนะคะแต่นางบีก็เคยถามมาบ่อยครั้งแล้วนะคะมือเจ้าขาว่าเขาถือเรื่องอะไรเดี๋ยวมาฟังคำตอบจากแม่ยายน้อยว่าสิให้คำตอบนางบีได้บอเอา
เอา
เป็นหยังเขาคือบ่ให้นอนเล่าเล่านะแม่
เล่าฮะ
เออเอา
เล่านี่ที่ไปที่มาเล่านี่เขาไว้ใส่เขา
โอเค
เขาสั่งไว้ให้ใส่เขา
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจอันนี้
เขาบ่ได้เฮ็ดไว้ให้คนไปนอน
เออ
เข้าใจบ่
เข้าใจ
แล้วก็ผีพายของเรากับเฮือนนี่มันบ่คือกัน
อ๋อโอเค
ผีเฮือนนี่มันตั้งหากผีเล่ามันตั้งหาก
โอเค
เออเขาก็เลยถือมาแต่ว่าผู้ใดไปนอนเบิ่งเล่ามันก็นอนบ่ได้
เอาบัดนี้ อ๋อ
ผีเล่าน่ะมันเหยียบ
มันเหยียบ
เหยียบ
บัดนี้โอ้
โอ้
มันเป็นจังซี่
มันเป็นจังซี่
มันมันมันเป็น
หนึ่ง
โอเค
เอาเฮือนไปเฮ็ดเหล้าได้
โอเค
เอามาสั่งบ้านได้
อ่าโอเค
เออเอามาสั่งเอาเอาไปเฮ็ดเหล้าได้ไม้ไม้ที่บ้านที่เรารื้อออกอ่ะเอาไปทำเหล้าได้
วู้ พูดไทยด้วยนะโอเค
แต่ว่าเฮาที่เอาไม้เหล้านี่มาเฮ็ดเฮือนมันเฮ็ดบ่ได้
โอเค
เข้าใจบ่
เหตุผลเพราะว่าผีบ่ถือกัน
เออ
เหตุผลอะไรนะ
เพราะว่าผีเขาไม่ถูกกัน
เออ
ฮะ
นางไม้มันไม่เหมือนกันลูก
อ๋อโอเคนางไม้ไม่เหมือนกันอ๋อ
เออ ฮู้บ่
อ๋อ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  เคยเห็นบ่ล่ะผีเรากับผีเฮี้ยนนะ
บัดนี้
เจ้านะ
เฮากับเด็กน้อยนำ มันสิเวลาเฮานอนนี่มันมันสิละเมอมันสิเหยียบ
โอ้ โอเค
เข้าใจไหม
บอครับ
เพราะว่า
บอกครับ
โบราณโบราณมันเคยมีมาแล้วลูก ก็เลยไม่อยากให้หลานไปนอน
อืม โอเค
เออเดี๋ยวผู้แน่ก็บ่สบายถึงกับเจ็บป่วยไข้ล้มป่วยไข้ ไข้เลยนะลูก
โอ
เออมัน้ถือเป็นอย่างสั้น
มันเป็นจังสั้น
เออแต่ว่าเฮือนนี่เฮาไปเฮ็ดเหล้าได้แต่สิคันมั่งเหล้าอย่าเสียเหล้าไม่เหล้ามาเฮ็ดเฮือนห้ามเป็นเด็ดขาดแล้วคือวัดนั่นแหละ ถ้าว่าเฮาบริจาคไม้ไม้บ้านเราไปทำวัดได้ถ้าว่าเขาฮื้อเหล้า เฮาเอาไม้ไม้วัดมาเฮ็ดเฮือนบ่ได้
อืมมันเป็นจังซี่
มันเป็นอย่างที่
ผีบ้านกับผีเล่ามันสิตีกัน
เออ
บอกแล้วใครจะชนะครับ โบราณโบราณ
บ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้ ผู้ใดสิชนะบ่
แต่ว่าอยู่กลางเว้นอยู่ได้ลูก
อ๋อครับ
เออไปนั่งเล่นสนุกเฮฮากันเปิดแอร์เย็นๆมีเหล้ามีเบียร์ไปสังสรรค์
ครับ
ว้า
กินกันได้
บ่ย่านคันขายบัดเที่ยวเราไปกินให้เอาเราไปกินบ่ต้องย่านคันขาย
เออ อยู่
ผีมานั่งกินด้วยเลย
ผี
เออยังคือ
แล้วแล้วถ้า อันนี้สมมติว่าเราไปนั่งกินแล้วเมามากแล้วก็นอนหลับเลยอ่ะแล้วเป็นยังไง
เออ
อันนั้นเป็นเหตุสุดวิสัยไง
เออ
อันนั้นทำได้
อันนั้นเขาไม่ตั้งใจ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเมาทุกคืนเลยครับ
เออ ห้ามเด้อเขาเป็นเด็กน้อยนะลูก
เราพระเจ้าเอ่ย
อืม
เออก็ตามนั้นแหละค่ะพระเจ้าขา
ผู้แน่ เออผู้แน่ก็ไปต่อตากเหล้าอยู่ไปต่อชายออกอยู่ก็อยู่บ่ได้
บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรื้อเอาไม้ออกแล้วเอาไม้ใหม่ใส่ครับ
อืมอยู่บ่ได้ มันเหยียบ อืม บ่คือกันลูกเรากับเพื่อนบ่คือกัน
เออ
เข้าใจบ่
แล้วออกก่อนลูก
ล้างบ่เสร็จจะมาล้างเสร็จได้ยังไงเธอเบิ่งแน่เบิ่งแน่ไปอย่างนี่มันมีเต็มอยู่นี่เต็มมายาอยู่นี่ต้นหอมสันนี่แม่
อะไรอยากนอนอีหลีบ่ละ
อืม
ล้างเสร็จก็ไปเอามาอีก
อ๋อ
ครับ
หนูหนูหนูอยากนอนอีหลีบ่
แมน
เออ
เออ
เดี๋ยวพอสิ
เนาะ
คนให้เองดอกแม่บ่เป็นหยังดอก
ใช่ไปเอา
เป็นหยัง
ไปเอาพระมา
ก่อน
เออพ่อจะนอนด้วยเห็นไหมอุ้ยพ่อกูประกันหลายเติบอยู่เด้
นอนกับโอคืนเดียว
ได้ครับ
มาใช่สวดอันนี้อันนั้นเนาะไอ้พ่อกูทันสมัย
แล้วคุณ
คนอยากเฮ็ดนะ ต้องไปเอาพระมาสวดทำบุญใส่บาตร
ได้ครับ
อยู่ได้
เออ
เออ
แสดงว่าโอ้โอ้ได้แล้วใช่ไหมนอนได้
เออไปไปไปก่อนที่พระจะเข้าพรรษาเย็นนี้น่ะ
อืม
เออเออ
ไปเอาเนาะมอม
เฮ้ยโอเตแล้ว
เออเออ
บิ๊ก
ไปเอาพระมาสวด
ไอ้มอมจะสวด
แต่ทำก็ดีหมามียังไม่ทันได้ทำบุญตรงนั้นเลยลูกหมามีก็ยังไม่ทันได้ทำบุญตรงนั้นเลย
เลยมีห้องแล้วนะครับทุกคน
เออ
อันนี้เรื่องจริงนะ
คุณตาสายสปอร์ตคุณตาบอกจะมานอนด้วยเป็นเพื่อน
เดี๋ยวจะนอน
แมนบนอนี่มี